สวัสดีครับผมแก๊งลิปตันโนหนึ่ง number one นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมากินหมูกระทะกับหมาไร้บ้านนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆผมมากันแล้วไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้หนึ่ง หนึ่ง ส่วนไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้จูดี้นะครับ ไอ้จูดี้จูดี้จูดี้อันนี้ไง ถ่ายเพื่อนผมดิ โอเคนะครับผมทุกๆคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาเหงานะครับเพื่อนผมแบบ ผมไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะผมแบบยังไงอ่ะ มีแต่มีแต่เพื่อนหมาหมาผมคบหมาเป็นเพื่อนดีกว่านะครับผมเนี่ยเพื่อนหมาหมาเนี่ย <laughs> ต่อไฟให้ผมอยู่เนี่ย <laughs> ก็นี้ครับผมไม่มีอะไรครับผมจะมากินแบบหมูกระทะกับหมาอะไรบ้านเดี๋ยวนี้มานี่ไง มึงจะกลัวกูทำไมเนี่ยไม่ง กูหงุดหงิดแล้วนะ เดี๋ยวดูเพื่อนเพื่อนผมเนี่ย ทุกคนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ช่วยทุ่มทุนมากวันนี้ผมออกมากินข้าวนอกสถานที่ครับกับพวกหมาหมาเพื่อนๆผมนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปตามเพื่อนๆมันมาใช่ไหม ผมรอให้มันตามเพื่อนๆมาก่อนนะจูดี้มานี่ไง มา เนี่ยมึงก็ยังกลัวกูอ่ะมานี่ไง
ไอหนึ่งจะขึ้นรถแล้ว
หนึ่ง เร็วมานี่
ไกลเกิน ไม่แดกอีก
ไม่ต้องแดกนะไอสัตว์ ยิงงามึงยิงกับกูใช่ไหมมึงเป็น
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
มันยิงไงมันยิงกับกูจูดี้ไอหนึ่งไอหนึ่งไอหนึ่ง
จูดี้ไม่อยู่จูจูดี้ไปไหนไม่รู้
จูดี้ไม่อยู่ละ
จะนี่ไปนู่นแล้วจะขึ้นรถแล้ว
เฮ้ยเดินได้เฮ้ย
แน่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 ดูมันดูมันอายความอายของมันอ่ะ
เฮ้ยฟอร์มเนียนฟอร์มเนียน
ไม่อยากออกสื่ออะ
มึงออกเสือกูหน่อยก็ได้ เออนี่ไงจูดี้ กินไปกินไป เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยนิสัยของเพื่อนก็แบบเนี้ย
ขี้อายขี้อาย
แอบแดก แดกแบบไม่บอกกันเนี่ยแดกพอมีแล้วก็แดกคนเดียวไม่มีหรอกจะชวนเพื่อนพ้อง แดกแดกอุ้ยร้อนหยอกหยอกคือแบบมีก็แอบแดกเนี่ยหมาหมาเงี้ยเพื่อนหมาหมาเงี้ย แดกคนเดียวไม่เคยเผื่อแผ่ใครมึงรอก่อนเดี๋ยวกูย่างให้มึงกิน เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนมันใส่เลยใส่น้ำเลยเดี๋ยวรอเลยทุกคนคนดู ผมเหงาไงผมไม่ค่อยมีเพื่อนผมก็กำลังกินกินกับหมานั่นแหละดีที่สุดแล้ว โอ้โหน้ำซุปนี่ หมูกระทะร้านไหนรู้ครับ เจนุชหมูกระทะอีกแล้วครับเช่นเคย
ต้องมีสปอนเซอร์เข้าอะไรมั้ง
เอ้ยเขาไม่ได้จ่ายนะครับชุดนี้สามหมื่นกว่าครับ
ซื้อเอา
น้องๆก็สามหมื่นนะครับชิวๆอ่ะเจนุชหมูกระทะครับเดี๋ยวมาดอตอนมัน ร้อนๆเลยแล้วกันครับทุกคน โอเคนะครับผมตอนแรกผมว่าจะมากินกับหมาแต่หมาไม่กินกับผมครับผมก็ลองกินกับพวกหมาหมา <laughs> หยอกหยอกเฮ้ยมึงไม่คิดจะพูดเหี้ยอะไรเลยเหรอ ไอ้เหี้ยแดกอย่างเดียวเลยคนดูดูแม่งดิ วันนี้เราออกมากินหมูกระทะนอกสถานที่นะครับเป็นที่ที่เขาออกกำลังกายกันด้วยนะครับสาดกล้องให้เขาดูดิว่าเราอ่ะมาเราไม่รู้จะโดนพวกออกกำลังกายช้อนแกงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรามากินตอนที่เขาออกกำลังกายกันนะ
ก็แบบว่าอยากโดนช้อนพอดีเลยอะครับ
ดูดูยกยกกล้องให้เขาดู ดูเลยฮะ เห็นไหม โอ้ยเหี้ย ผมไม่รู้นะเขาออกกำลังกายกันแต่ผมมากวนส้นตีนผมแดกหมูกระทะยั่วพวกเขาอ่ะ เออผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาจะเล่นเขาจะกระชอนหน้าผมไหมฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าตะกร้อจะบินเข้าปากผมหรือเปล่าครับอืม
เออผมไม่รู้ตะกร้อจะเข้าหน้าผมหรือเปล่านะคือเขาออกกำลังกายอ่ะแต่พวกผมกวนส้นตีนไง วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน ถ้าเกิดอยากให้ผมทำอะไรทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
พี่ไก่น้ำแข็งใส่ผม
แข็งเลย
ผมไม่รู้จะทำอะไรครับ ผมก็เลยแบบออกมากินกับพวก
ก้อนสองก้อน
ออกมากินกับพวกน้องๆอ่ะพวกตากล้องตากล้องเลี้ยงกันเฉยๆครับเลี้ยงกันชิวๆเขาบอกอยู่กินที่ไหนก็สุขใจนะครับผม เดี๋ยวดูเดี๋ยวถ้าคลิปนี้ถึงล้านวิวกูไปกินหน้าสภาด้วย
กินหน้าโรงพักก็พอมั้ง
หน้าโรงพักหน้าโรงพักกูโดนล็อกแน่ ว่ากูรอดไหม
รอด
รอดเหี้ยอะไร
รอดจากโรงพักไม่โดนข้างใน
มันก็มีอีกมึงก็เทอีกเด้เหี้ยมาแย่งกูเนี่ย เอ้า เทมจิ้ม เฮ้ยเฮ้ยใครมาเบิ้ลวะ มึงไม่รู้หรอว่าหัวหน้าแก๊งลิปตันเขากินกันอยู่อะ แม่งไม่ได้รู้ส้นตีนเลย ตันนะ
ขี่มาคอมเลย
เย้อย่างเปรี้ยววะ
เฟี้ยวไอ้สัส
เปรี้ยวเปรี้ยว มึงเชยว่ะเหี้ยพูดเฟี้ยวอะ ทุกคนนะครับ
กลัวอย่างเดียวแล้ว
เด็กแก๊งลิปตันมากินด้วยกันนะครับผม อร่อยนะครับมื้อนี้ผมก็ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนนะครับผมแต่ผมก็แอบหลุดเข้ามากินกันครับ
ไอพี่ไก่แบ่งหมูให้ผม
ผมผมไม่รู้จากหลังจากคลิปนี้ไปเจ้าของที่เขาจะมาล็อกผมไหมตอนแรกผมจะมากินกับพวกหมาหมาแหละแต่ว่าหมาไม่ยอมกินกับผมไง ผมก็ไม่รู้ทำไง
เฮ้ย
ผมก็ต้องกิน
หมูคลุกทราย
ผมเพื่อลูกเลย
หมูหมูคลุก
เนี่ยพวกหมาเนี่ยลูกหมา
รีวิวดีนะคนดู
ทำไปเล่นไป
เออกินนอกสถานที่อ่ะ มาครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวใครผ่านไปผ่านมาผมเรียกกินหมดอ่ะ คอยดูไอ้ผมเรียกกินหมูกระทะหมดอ่ะ อร่อยเกิน โคตรอร่อย เฮ้ย ไอ้สัตว์ตำรวจมา
นักข่าวเลย
นักข่าวอะ
นักข่าวมาเฮีย
แล้วสนใจทำ
มึงว่าเราจะโดนป่ะ
โดนเลย
ข่าวช่องอะไรเนี่ย
ข่าวประกาศไง
ใช่เหรอ กินป่ะฮะ จอดแล้ว
แกงลิปตันนอนหนึ่งฮะ
กินป่ะน่ะกินป่ะน่ะ เอาไม่กินอ่ะ อะไรวะกูจะชวนนักข่าวมากินด้วยหน่อย
เฮ้ยเขาบิดอะไรวะ
เฮ้ยมึงจะเบิ้ลเลยวะ สวัสดีครับ ผมไม่รู้จะทำอะไรนะวันนี้ผมก็มากิน กินหมูกระทะชิวๆนะครับนอกสถานที่ตอนแรกผมว่าจะกินกับหมาแต่ว่าผมหาหมาไม่ได้ผมก็ต้องกินกับเพื่อนนี่แหละ
กินกับพวกหมา
เออกินกับพวกหมาหมานี่แหละจบกันไป ชิวๆนะครับเขาบอกอยู่ว่าหมูกระทะเรากินที่ไหนก็อร่อยนะถ้าเรามีคนที่กินแล้วมีความสุขอยู่ด้วยกัน
สปอนเซอร์เล่นหมูกระทะ
พูดดี สปอนเซอร์เจนุชหมูกระทะนะครับผมฝากไว้กดไลค์และกดติดตามเพจเจนุชหมูกระทะด้วยนะครับ หมูกระทะเจนุชขออร่อยจริงๆนะผมไม่ได้พูดโกอวยนะ พูดจริงๆนะ ใช่ปะ
มั้ง
ของจริงนะเว้ยเจนุชหมูกระทะผมไม่ได้อวยนะเว้ยจริงเฮ้ยไม่มีลูกกระจอกกูผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรอที่กูจะชวนแม่งกินไง
เพื่อนแดง
มาทำพี่อะไร ไม่ขอนี่ขอตัวนี้ เฮ้ยสามร้อยมีแค่นี้เหรอเจนุส
เย็นโอ
อะ สาม สามร้อยมีเท่านี้เหรอ วิวดีเกินนะครับน้องๆ
เออ เขียนมาออกกำลังกายกันจริง
ตอนแรกผมจะมากินกับหมานะแต่หมาไม่กินกับผมนะ เอาไว้คลิปหน้าดีกว่ากินหมูกระทะกับหมา
ดูหมาไม่ครบเลย
หมายังไม่ครบอะครับผมเพราะผมคบแต่เพื่อนหมาหมาครับ ย้ำมันเข้าไปให้มันเจ็บมั่ง
ดูขนาดหมาไม่คบกับมัน แล้วผมไปคบกับมันได้ไง เนี่ย
เฮ้ยสุกยากจังวะ เฮียนี่
มันจะสุกได้ไงต้องรอพรุ่งนี้อ่ะพี่
มีสุกเหรอ่ะ
ใช่
วันนี้อะไรวันพฤหัส
พฤหัส
หมูเจนุชโคตรนุ่มไอ้เหี้ยไม่นุ่มได้ไงอะก่อนจะหมักเขาแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้สองคืน
โอ้โห
อืมแก้วที่ขอใกล้เลย
จะเอาอ่ะเหี้ยไม่
เฮ้ย โคตรอร่อย อร่อยเกิน เจนุชหมูกระทะ ผมบอกแค่นี้แหละครับทุกคน กินหมูกระทะไงให้อร่อยนะครับ กินที่ไหนก็ได้นะที่เราคิดว่ากินแล้วมันอร่อยอ่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ดูดิครับ อืม พนอล้วนๆ
ไม่มีรสดีผสม
ไม่มี สุดจัด
ปะบอก
ดูเด็กอยากอิจฉากูคนดู
อือหือนั่งกับหินก็เจ็บตูดเหมือนกันนะเนี่ย
น้องหลอนเลย
คลิปหน้ากูว่ากูจะกินหมูกระทะบนหลังคารถดีกว่า
เออได้อยู่
เนี่ย แปลกอะ เราแม่งเป็นสายคอนเทนต์หมูกระทะดิอะ
กูกินแดกแม่งหมูนะ
เออแดกแม่งแต่หมูกระทะให้คนว่ารำคาญนะเหี้ยแดกแต่หมูกระทะ ช่วยกดไลค์ครบหนึ่งร้อยสามพันไลค์นะครับ เอ้ย
เอ้
อืม
นี่เกือบแล้วนี่นี่นั่งกินหมูกระทะดูเขาแข่งกับก็อ่ะ
ย
เอ้ย
โอ้
ต่อมีที่ไหนบ้างอ่ะ
เอ้ย สุดแล้ว
มันมีช่องนี้ช่องเดียว
นี่ดูถ่ายทอดสดด้วยโธ่
อืม
ติดติดถนน
ทุกคนไปสั่งนะเจนุชหมูกระทะนะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้
ที่ไหนวะ
<laughs> ที่ไหนวะ นี่ไงอยู่ข้างล่างเนี่ย
อยากจะรู้ไหมว่าเบอร์เป็นยังไงดูไปดูข้างรถมัน
อ๋อ
เบอร์ติดไว้ข้างรถแล้ว
สปอนเซอร์รายใหญ่นะ
เออเสื้อใหญ่
เจนุชเจนุช โอ้ดูปลาหมึกเนี่ยครับ ชิ้นเท่าหนอนอ่ะ
ผักนี่ออร์แกนิกมากเลยเนี่ย
ดัง มา เร็ว เนี่ยเรียกมาแดกด้วยก็ไม่แดก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
มันมัน
คุยเลยอ่ะ เอามันอ่ะมึงอ่ะ จริงไหมเนี่ย
เอาเด็กเอา เอาว่า
เฮ้ย
ชีวิตที่มีความสุขนะผมไม่ต้องเกิดมารวยนะผม เพราะผมไม่รวยอยู่แล้วนะชีวิตเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้จะคุยอะไรกับคนดูเลยอ่ะ
คิดไม่เจอ คิดที่อะไรไม่ออกสมองตอนเนี้ย
เฮียนี่แดกอย่างเดียวเลยอ่ะ
อะไรของแก๊งหัวหน้าโออิชิเนี่ย
เออ นี่ผมเชิญแก๊งโออิชิมาแดกเดียวเลยเนี่ย
ไม่พูดเลยเลย
มึงบอกกูอ่ะไม่แดกมึงไม่แดกมึงอ่ะ
ถ้าคลิปนี้ ใน YouTube ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยครับคลิปหน้าผมจะกินหมูกระทะเนี่ย บนหลังคารถเก๋งคันเนี้ย เออช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมถ้าเกิดชอบอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์
แชร์
กดดังๆดังๆ
กดแชร์ กดแชร์
กดอะไร
กดแชร์
เออกดแชร์พวกมึงได้ยินไหม แล้วกดไลค์ กด subscribe ให้แก๊งอะไรลิปตันโนหนึ่งด้วย
มันเป็นที่อะไรวะเนี่ย
เออ อยากให้กูทำอะไรมึงช่วยแชร์เดี๋ยวกูแดกบนหลังคารถเลยคลิปหน้าเออแล้วเจอกันคลิปหน้ากูจะแดกแล้วไป นี่เราก็ได้กินกันหมดแล้วนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่ที่ไหนไม่งงงเหมือนกันนะครับ มันแบบมัน feel มันดีอ่ะมันหมดแล้วอ่ะ สามร้อยบาทนะครับกินกันสี่คนสามร้อยได้อิ่มหนึ่งนะครับ กินกันสี่คนโคตรคุ้มแบบทุกคน ไม่มีเลยพูดระบอกได้เลยว่าหมูกระทะ เจนุชอร่อยจริงๆครับ อร่อยเกิน ดูดิยังกินไม่เลิกเลยเนี่ย
หาชาไปเปล่าไม่รู้เออ
กัญชาเออเจนุชใส่กัญชาวะ
<laughs>
ไปแล้วไม่มีเลยหรอก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจะสองพันแล้ว